ก็สบายดีมือนี h o u า e ิมา i ิ Game ภาพสี่ใน iPhone 11อนะทุกคนนะ,ะการปรับแมนจะได้ยูที HD HDR และก็เฟรมเทอยูทีสูงสุดนอะแต่ว่าเฮาซิดินแบบซุ o มรุ่นและก็ HD D, เพื่อจะได้ประหยัดเป็ดแล้วก็ความไหลลืล่นอันนี้แมน iPhone 11มือสองเป็นเขียงไทยแท้เป็นเขียงไทยศูนย์ไทยซื้อมันยูทีหมื่เจ็ดได้จากกลุ่มเนาะได้ราคาหมื่นเจ็ดมันไะด ้อยเซาเป็ดกิดกราประกันยังเหลือฮอตเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่เนาะทุกคนไอโฟนสะิบเอ็ดเนาะมันจะมีแบบจุดใดอย่างหนึ่งคือเรื่องหน้าจอเนะี่ยทุกคนคือหน้าจอมันแบบว่าคอยละเอียดบาไหดคือทุกคนเห็นเลยเนาะพอหน้าจอเป็นเห็ดดีเนาะแต่ว่าก็พอใส่แ่ยย่ยูนะทุกคนถ้าคนบลสีเลียดอย่างหน้าจอก็ที่ว่า <'m> โอเคเนาะทุกคน <'m> ก็จะประมาณนี้ละโอ้ยเยอะยาบาลเลยเอ้ามา่ากันเสย เลื้ยงแบดกระทือวัทนเนี่ทุกคนแบบชั่วโมงหนึ่งลดประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแล้วแต่การปรับของเฮาเนาะอันนี้ที่ว่าพวกไอความเดินไหลนี่ถือว่าสุดยอดเลยทุกคนผู้ใดอยากซื้อมาเล่นเกมกันแนะนำเลยคันวอรอัคติเลี้ยงจอมานะทุกคนที่ว่าเดินไหลเลยความหอนกับบอสไล่นะความหอนกับบอสอยไล่นะบอสคอยมีคนเลยดันนะ จังไปเลยเดี๋ยนวนะทุกคนคืออยู่นี่ม่นมีคนเลยแบบม่นเป็นวัตหยาดหมดเลยจังๆเลยฮะถ้าทในกรก็บ๋าเห็นอันนี้มันมันเป็นด่านใหม่นะทุกคนเป็นด่านแบบเบต้าเนาะกับบุกคอยถนาัดปกติกับบุกคอยดิลินอยู่แล้วใส่แต่ตลาดซับราคาสามสี่พันเนาะก็เลยลดิลนม่ได้อันนี้คือลินมัว่วเลยทุกคนพวกปุ้งพวกปืกปนกับบุจกักคือเก็บมัว่วให้มันเก็บอัตโนมัติเอา เราจะมีคนในฐานะมีแอดด็อกมือสองมกันเอ้ามันคือหอดใดวะอีหยังวะเอ้ายินตะกรนคือหอดป้าใดโัวเด่นๆมาแล้วออกมาแล้วล่ะตายเจอเสน่ป่วยของพี่ไหมน้องอ่าจริงแน่ไม่ใช่ยุใสออกมาแล้วละออกมายุสิวล่ะออกมาออกมายุใสออกมาเมีย เอายิซื้อแันเลียนเอาตายวะว่าไม่อยายิไใส่ยิ่มใส่ยิ้มใส่เอว่าซาดีดีโอดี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 จกูจกูิ้ใส่จะอายะว่าถืกเสือเออเออคือบินได้วะเวอรคือบินได้วะบเข้าใจเอ้ยงวะเขาคือบินได้ปะพุนอาอมาเอามยส ไรทำน้อยยานขับยี่ปีนี้โบดเถื่อนเนาะอ๋อตายได้แม่ยิงเ้าไม่เห็นงวะเนาะู่ใจเ้าคือยิงได๋วอยู่รวมกันยิงเด๋เลยอ้าวตายแบบงงๆเว้ออ้าวโอโอโอ้ยแม่กอดโอโอ้าว ตอนนี้เขาก็อยู่เครื่องบินนะทุกคนนะฮะกะสซีโดดลงไปแก่แคขนมันเบอร์สีเนะเบอร์สีกัลงมาพร้อมกันกนะอ,อยูใสายูใสายูใสยตายยังโอเคตายเบอร์สี คือเขาต้องแลนไว้ก่อนนะทุกคนเหาต้องเอาชีวิตรอดก่อนเอายื้อใส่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 คือโบเห็นหน้าเห็นตากันนอกบัดนี้เนาะโบเห็นผู้ใดออกมาเลยวะยื้อใส่เหมือนปะยื้อใส่ยื้อใส่ยื้อใส่โบเห็นเด็กโตอะไรโอ้มันห่อได้ปะเขาเห็นอะไรทุกคนนี่คือขอใจเลยเขาห่อได้เนี่ยดักยิงแม่มันโหลดนะยื้อใส่ยื้อใส่ใหพุ่น <laughs> อยังวะอเสร็ะอยูส่สเวลาอยูส่สยอยู่สโอ้เจออะ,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 ะไรเจออะไรเจอและเจอไอทำหน่อยเจอไอไปนี่ยูขีเอ้ยอยูส่สายเดเจสายกาก้าว ไมอว่าตายเสยว่าเอ้าเอ้ามันยิงสองหูกตายอีกอย่างวาคณาใส่ในเปิดไอ้ใส่ค่าดีนี่ป <40. S 1> ้าสสุดคำวันนี้เนี่ยเทว่ากวัดเท่ไปรวยกันเลยทุกคน เ่เห็นมันอยู่ใส่วะย่นี่กับบอมี่เออทางสะดวกปลอดภัยลุยเลยดีกว่าเอามันขยิ่งถือสองลูกใต้วะมันยิ่งก่อนมันคือมันคือว่าใต้ว่า,วา,า,วา,เ,าเขาใจ จิมมืมบันนี้โอ้ยเนยนี้ก็เป็นเฮาหูยิงก่อนว่ได้โอ้เบอร์สามฝากบางในเบอร์สามรบันนี้เาบอมเรียนบอมเยนบอมเีนบอมเนเมียนโอ้มันหอมมาึ่งเรือนขากวะวีซาอีแยงของมันนะโอ้นั่นนั่นนั่ข้างข้างขางใช่ข้างช่ข้างใเอ้า เอาตายเนี่ยจังหวะเนี่ยเอาเอา,เอาหายแล้วก็ใส่มาโอ,โอ้ยิงตายแม่ตายแม่แมจังหวะนี่อะไรยังไงว่า,อาอยัางไงวออ่า,อาอยัางไงว่ายังไงสินี้ให้เรียกว่าแรนกรตายว่าแลนกรตายโอ้โอหโหโหโอ้โว ส,ส,ส,สู้ก็ตายว่าสู้ก็ตายอ้าขว,วายหรื